คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 5 มีนาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันอังคารเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่พญากวาง Milwaukee Bucks วันนี้เปิดบ้านไฟเซิร์ฟฟอรัมตอน 8 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของยอดทีมอย่าง LA Clippers โดยโค้ชของเจ้าบ้านครับ Milwaukee Bucks เป็นด็อกริเวอร์สครับเป็นโค้ชจอมเก่าครับวันนี้จะได้ดวลกับไทรันลูครับโค้ชจอมเก่าของ Clippers เช่นกัน ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ผลงานเกมล่าสุดของ Milwaukee Bucks ชนะมา 5 เกมรวดครับหลังจากจบศึกออลสตาร์ผลงานดีขึ้นครับโดยยานิสอันเทโตคอมโปครับนำทีมเอาชนะชิคาโกบูลได้ขาดลอย 113-97 โดยตัวเขาเองกดไป 46 แต้ม 16 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับเสริมด้วยมหาเทพเดเมียนลิลลาร์ด 16 แต้ม 3 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์และแพทริกเบเวอรี่ตัวสำรอง 14 แต้ม 4 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์สุดท้ายมิลวกี้บัคเก็บชัยชนะ 5 เกมรวดได้แบบสวยงาม ส่วนผลงานของ LA Clippers ก็แทบจะเอาตัวไม่รอดครับในการบุกไปเยือนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับแต่สุดท้ายก็สามารถเฉือนได้ไป 1 คะแนนจบไปด้วยสกอร์ 89-88 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นมหาเทพคาวายเลียนาร์ด 32 แต้ม 5 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์เสริมด้วยนอร์แมนพาว 24 แต้ม 3 รีบาวด์ครับและเทพเจ้าพอจอร์จช่วยกดไปอีก 15 แต้ม 4 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ครับและจบด้วยสกอร์ต่ำแบบสุดๆในเกมนี้ครับแต่สุดท้ายเป็น LA Clippers ครับมีความเด็ดขาดมากกว่าในช่วงควอเตอร์ที่ 4 ครับ ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านพอยการ์ดยังคงใช้มหาเทพเดมไทม์เดเมียนลิลลาร์ดดวลกับเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนครับลูกครบเครื่องผมยกให้กับเจ้าคราวครับแต่ความแม่นยำการยิง 3 ไปที่เดเมียนลิลลาร์ดนาทีนี้ ชูติ้งการ์ดฝั่งเจ้าบ้านยังคงใช้มาลิกบิสลีย์ครับยิง 3 เป็นว่าเล่นจะได้ดวลกับเทเรนซ์แมนครับความครบเครื่องผมยกให้กับเทเรนซ์แมนครับมีความขยันแต่มาลิกบิสลีย์แม่นยำกว่าตำแหน่ง small forward ครับมิลกี้บัคยังคงไม่มีคริสมิดเดิลตันครับใช้เจคราวเดอร์ลงสนามเหมือนเดิมดวลกับเทพเจ้าพอจอร์จตำแหน่งนี้เทพเจ้าพอจอร์จดูดีกว่า Power Forward ในวันนี้ครับเป็นการดวลกันแบบแท้จริงครับพญากวางยานิสอันเตทูคอมโปจะได้ดวลกับมหาเทพคาวายเลียนนาร์ดครับเรื่องการสร้างสกอร์ผมยกให้กับยานิสครับแต่อย่างไรก็ตามคาวายเลียนนาร์ดครบเครื่องและเล่นเกมรับดีจริงๆ เซนเตอร์คุมในวันนี้ครับเจ้ายักษ์บรูคโลเปสจะได้ดวลกับอีวิซ่าซูบักตำแหน่งนี้ค่อนข้างจะสูสีครับแต่ใจผมก็ยังมองว่าบรูคโลเปสดูดีกว่าซูบักอยู่เล็กน้อยครับ ผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างที่ผมได้บอกไปคริสมิดเดิลตันครับตัวหลักไม่สามารถลงสนามได้มีอาการเจ็บข้อเท้าครับกลับมาได้หลังวันที่ 6 มีนาคม ส่วนทางด้านรัสเซลเวสต์บรูคครับก็จะมีอาการเจ็บมือไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้ครับ ชุดสำรองชุด 2 ของคลิปเปอร์ก็จะอ่อนแอลงเล็กน้อยจากการขาดเวสต์บรูคเจ้านินจาเต่า และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านนะฮะทางด้านมิลวอกกี้บัคแล้วนี้ประกอบไปด้วยเดเมียนลิลลาร์ดมาลิกบิสลีย์เจคราวเดอร์ยานิสอันเทโทคอมโปครับแล้วก็เจ้ายักษ์บรูคโลเปส ส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่าง LA Clippers line-up นี้ประกอบไปด้วยเจมส์ฮาร์เดนเทเรนซ์แมนพอจอร์จคาวายเลียนาร์ดและอิวิซ่าซูบัก มิลวอกกี้บัครั้งอันดับ 2 ในสายตะวันออกเป็นรองแค่บอสตันเท่านั้นครับชนะ 40 แพ้ 21 ส่วนทางด้าน LA Clippers รั้งอันดับ 4 ในสายตะวันตกชนะ 39 แพ้ 20 ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปครับวันนี้เป็นการดวลกันระหว่างยานิสอันเทโทคอมโป 30.8 แต้มต่อเกม ดวลกับคาวายเลียนาร์ด 24.2 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับเกมรุกดูเหมือนยานิสจะดูดีกว่าครับแต่อย่างไรก็ตามจุดขายของคาวายเลียนาร์ดอยู่ที่การเล่นเกมรับมากกว่าครับและทัศนะของจารย์เจในคู่นี้เรียกว่าเป็นบาสที่สูสีจริงๆครับโดยทุกสำนักมองว่า Milwaukee Bucks เป็นต่อ LA Clippers ในวันนี้ครับแม้ LA Clippers จะมีผู้เล่นระดับพระกาฬอยู่หลายคนก็ตามครับแต่การเล่นในสนามไฟเซิร์ฟฟอรัมครับปกติ Milwaukee Bucks ก็จะสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับแต่อย่างไรก็ตามทั้ง2ทีมเป็นทีมที่สูสีกันครับแล้วก็มีแต่สตาร์ดังทั้ง2ทีมวันนี้อาจจะเน้นเกมรับเป็นพิเศษและอาจจะมีการเกรงทั้ง2ทีมครับวันนี้ขอเลือกฝั่งต่ำกว่า229
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ